มนุษย์เรา นะทุกๆคนก็พยายามที่จะหาที่ลง ที่ลงในที่นี้ก็หมายความว่า ลงยังไงให้มัน เรียบร้อยให้มันสงบ คนเราหาที่ลงบางครั้งก็ชอบไปลงกับคนรอบข้างกับ คนรอบตัว กับเพื่อนร่วมงาน การที่คนเราจะอยู่อย่างไม่ต้องเอาอารมณ์ไปลงที่ใครนั้น นะก็อยู่อย่างสงบ นะอยู่สงบปล่อยวาง แต่เพราะความยึดติด นะยึดติดในงานในคน ก็เลยต้อง เอาอารมณ์ไปลงที่คน ที่งาน จริงๆแล้วเราสามารถเอาอารมณ์เนี่ยไปลงที่ไหนได้บ้าง มันก็มีที่ลงอยู่ ถ้าเราไปลงกับงานนี่ก็เสียงาน ไปลงกับคนก็เสียคนเกิดการขัดแย้งนะ ทำให้งานเสียได้ แล้วเสียเวลากับงานได้ ฉันก็เลยหาที่ลงดีๆนะคนเราถ้าจะลงให้ดีก็คือ ทำอารมณ์ นะให้สงบ เพราะเราไม่สงบใจไม่สงบอารมณ์แล้ว เดี๋ยวมันก็ต้องหาที่ลง นะที่คนอื่น นะที่วัตถุสิ่งอื่น จริงๆแล้วคนเราสามารถที่จะ เอาอารมณ์ไปลงได้ที่ความว่าง เพราะในความว่างนั้นไม่ต้องมีสัตว์บุคคลวัตถุธาตุต่างๆ แต่คนเราหาที่ลงไม่เจอ ก็ไปลงที่คนที่อยู่รอบๆข้าง เจอคนก็ลงกับคน เจอวัตถุก็ลงกับวัตถุ ทำไมคนเราจึงหาที่ลงไม่เจอ เพราะมันว่าง ในความว่างนั้นเห็นยาก นะเห็นยากมาก เห็นยากจังเลย ทำไมมันเห็นยากจัง ก็เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราสามารถลงอารมณ์ที่ความว่างได้เลย ไม่จำเป็นต้องไปลงที่คนหรือว่าที่วัตถุ เพราะถ้าลงที่คนนี่เดี๋ยวก็เกิดความกำหนัดบ้าง ขัดเคืองบ้าง ลุ่มหลงบ้าง มัวเมาบ้าง นะ ถ้าไปลงที่วัตถุก็จะประมาทเสื่อมโทษทุกข์ เช่น ขี่รถเร็วนะ ไปเสพของมึนเมานะ หรือว่า ไปเล่นไปเที่ยวนะ จน เงินไม่พอ จนเสียสุขภาพกายสุขภาพจิต นะหรือว่าถ้าไปลงที่คน คนนี้จะมีเขาเรียกว่าตอบสนองตอบโต้ นะก็จะชอบบ้างไม่ชอบบ้าง สุขบ้างทุกข์บ้าง ดีใจเสียใจบ้าง พอใจไม่พอใจบ้าง ถูกใจผิดใจบ้าง ซึ่งเอาแน่นอนไม่ได้ ไม่เหมือนการเอาอารมณ์ไปลงที่ความว่าง เมื่อเอาอารมณ์ที่เรามีอยู่ที่มันเกิดขึ้นนะเราไปลงที่ความว่าง ก็มันก็จะดับไป มันก็จะแล้วแล้วไป มันก็จะคลายออก มันก็จะไม่ต้องกระทบกระทั่ง หรือว่า สะเทือนใจ สะเทือนอารมณ์ สะเทือนความรู้สึก สะเทือนสมอง แต่คนเรานี่ เข้าถึงความว่างไม่ได้ ก็เลยต้องวุ่นวายอยู่กับคนนั้นคนนี้ วุ่นวายกับสิ่งนั้นสิ่งโน้น ทำไมจึง ต้องวุ่นวาย จริงๆแล้วไม่ต้องวุ่นวายก็ได้ แค่เรา เอาอารมณ์ไปลงกับความว่าง นะมันก็จะคลายออก มันก็จะดับไป มันก็จะ ยึดติดอะไร ไม่ได้ ไม่ต้องยึดติดอะไรนะมันก็จะสบาย เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะแล้วไปหมด ถ้าเราไปลงที่ความว่าง ทีนั้นเราก็หาที่ลงดีๆนะ ถ้าเราหาที่ลงไม่เจอ หาที่ลงไม่เป็นนะ ลงไม่ถูก ก็จะเคว้งคว้างนะ หาคนนั้นคนนี้บ้าง หาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเล่นมาเที่ยวมากินบ้าง หาคนนั้นคนนี้มาตอบสนองบ้าง ซึ่งมันจะไม่จบไม่สิ้น ทำไมจึงไม่จบ เพราะว่าเรื่องของการตอบสนองเนี่ยไม่จบ คนเราจึงมีปัญหาชีวิตไม่จบไม่สิ้น ทำท่าจะสงบ ทำท่าจะเรื่องนี้จะสงบก็มีเรื่องใหม่อีกแล้ว ก็คือเรื่องเดิมๆนั่นแหละ แต่ว่าเกิดกับคนใหม่ที่ใหม่ เรื่องใหม่ แต่ว่ามันก็อาศัยร่างกายและจิตใจที่คิดผิด ตัดสินใจผิด หรือเข้าใจผิด หรือว่าทำไปโดยความคึกคะนอง ความสนุกสนาน ความอยากรู้อยากลอง อยากกินอยากดื่ม อยากเล่นอยากเที่ยว อยากสัมผัสสัมพันธ์ ซึ่งทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ก็เกิดจากการที่คนเรา หาที่ลงไม่ได้ หาที่ลงที่ดีไม่ได้ นะ เหมือนเราหาคนดีไม่ได้ก็เลยคนไม่ดีก็เอาละนะคนไม่ดีก็ หมกมุ่นละนะหรือว่าหาสิ่งดีๆไม่ได้ก็เลยเอาสิ่งที่ไม่ดีไปก่อน เผื่อวันข้างหน้าค่อยหาคนดีสิ่งดี ซึ่งเรียกว่าคาดหวัง แต่คนเราเนี่ยไปคาดหวังกับสิ่งของคนไม่ได้ก็จะผิดหวัง เพราะไม่มีใครเสนอสนองให้เราได้ทุกอย่างนะทุกทีทุกครั้งทุกเรื่องทุกราวไป ท่านเราก็เลยต้อง ปลงปล่อยวางโดยการ วางให้ถูกที่นะวางในความว่างปลงในความว่าง นะ ลงในความว่าง เมื่อเราปล่อยปลงวางลงในความว่างแล้วมันก็ เป็นการเผาผลาญนะเผาผลาญ อารมณ์ นะไม่ให้อารมณ์นั้นรุนแรงไม่ให้อารมณ์นั้นใหญ่โตหรือว่าอารมณ์ ไปเกี่ยวเนื่องกับผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดการขัดแย้งหรือว่าทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าผิดใจกัน จริงๆเราแค่ ให้รู้ว่ามันมีความว่างอยู่ในชีวิตของคนเราเราก็เอาอารมณ์ ไปลงกับความว่างนะความเครียดความกดดันความรู้สึกที่เราเก็บกดไว้ เราก็ปลดปล่อยไปสู่ความว่าง นะคลายออกไปสู่ความว่างสละไปสู่ความว่าง ทิ้งไปสู่ความว่างเพราะในความว่างนั้นไม่มีสัตว์บุคคลไม่มีเราเขาที่จะต้องมารับ อารมณ์มารับทุกข์ หรือว่ามาเสียอารมณ์กับเรามาเสียความรู้สึกกับเราหรือมาเสียใจหรือว่าคิดมากกับเรา แต่คนเรานี่ไม่ชอบลงความว่างชอบไปวุ่นวายกับคนอื่นให้คนอื่นรับผิดชอบเป็นภาระเป็นปัญหาให้คนอื่นต้องคอย ปลอบประโยนนะปลอบโยนเอาใจ เห็นใจสงสารเมตตารักใคร่เอ็นดู ซึ่งก็เกิดจากการที่เราหาที่ว่างไม่เจอนะ ที่ว่าง เราต้องมีที่ว่างที่สำหรับลงนะลงเอาอารมณ์มาลงเอาความรู้สึกที่ไม่ดีอารมณ์ที่ไม่ดีความคิดที่ไม่ดีจิตใจที่ไม่ดีพฤติกรรมที่ไม่ดีมาลงทิ้ง ลงไปสู่ความว่าง อย่าไปทิ้งใส่คนนะอย่าใส่ในวัตถุ นะในสถานที่ต่างๆ เพราะว่ามันจะทำให้สถานที่นั้นไม่สงบทำให้คนนั้นเร่าร้อนทำให้วัตถุนั้นเสียหาย ถ้าเราก็เลยมาลงที่ ความว่างไม่ว่าเราจะรักโลภโกรธหลงก็ไปลงที่ความว่าง หรือว่าเราจะคิดพูดทำอะไรก็ไปลงที่ความว่าง หรือว่าเราจะรู้เห็นได้ยินอะไรก็ไปลงที่ความว่าง หรือว่ามันจะมีวิบากสุขทุกข์ดีใจเสียใจก็ไปลงที่ความว่างชอบไม่ชอบก็ไปลงที่ความว่างพอใจไม่พอใจก็ไปลงที่ความว่างและมันจะหลุดตลอดนะหลุดนะมันจะหลุดทุนนะหลุดทุนได้กำไรชีวิตไม่อย่างนั้นแล้วขาดทุนตลอดนะขาดทุนไม่พอเป็นหนี้เป็นสินอีก นะเป็นหนี้กรรมหนี้กิเลสหนี้วิบากหมายความว่าชีวิตจะมีแต่ปัญหามีแต่เรื่องราวให้เราต้องกุ้มใจ ให้เราต้องเครียดวิตกกังวล ซึ่งก็ถ้าเราเรียนก็จะเรียนไม่ได้ดีทำงานก็จะทำงานไม่มีสมาธิหรือว่าใช้ชีวิตก็จะสับสนฟุ้งซ่านเร่าร้อน เพราะอะไรเพราะเราไม่มีที่ลงฉะนั้นให้ทุกคนหาที่ลงให้เจอก็คือลงที่ความว่าง เมื่อเราลงที่ความว่างแล้วมันไม่วุ่นวายมันไม่สับสน มันปกติสุขไม่เดือดเนื้อร้อนใจไม่ฟุ้งซ่านไม่เครียดมันผ่อนคลายมันเบามันสบาย ก็ให้เรา ลงนะให้มาลงที่ความว่าง เมื่อมาลงที่ความว่างแล้วมันลงไม่ผิดที่ นะไม่ผิดใจไม่ผิดคน นะไม่ผิด นะไม่อย่างนั้นแล้วมันผิดกันอยู่เรื่อยนะผิดคนผิดใจผิดที่ผิดเวลาผิดกาลเทศะอยู่เรื่อย ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นคนเราจึงหาที่ว่างลงไม่ได้ก็เพราะไม่รู้วิธีลงวิธีลงก็บอกว่า เราจะปล่อยอารมณ์นะบอกตัวเองว่าเราจะปล่อยอารมณ์ลงไปสู่ความว่างนะปล่อยความรู้สึกที่ไม่ดีอารมณ์ที่ไม่ดีความคิดจิตใจที่ไม่ดี นะคำพูดการกระทำของตัวเองและคนอื่นที่ไม่ดีอดีตปัจจุบันสัญญาความจำลงไปสู่ความว่างแล้วมันจะดับมันจะคลายมันจะหลุดพ้น มันจะหลุดพ้นจาก อารมณ์ที่มันมากวนสมองกวนใจกวนหูกวนตานี่แหละ ที่มันมากวนความรู้สึกเรานะ เราก็เลยต้องบอกตัวเองเสมอว่านะให้ลงที่ความว่างนะเราจะไปลงรถที่ไหนเนี่ยขึ้นรถเราจะไปลงที่ไหนอารมณ์เกิดขึ้นแล้วไปลงที่ไหนก็ไปลงที่ความว่าง นะเราจะไปลงสุดสายบางครั้งก็ไม่ทัน ตังไม่พอหรือว่าไปลงสุดสายไม่ทันเวลาแล้ว นะเราจะลงยังไงเพราะว่าสุดสายแล้วมันต้องลงในที่สุดคนเราต้องอยู่อย่างสงบปกติสุขนะ คนเราต้องอยู่อย่างปกติสุขต้องอยู่อย่างสงบเย็นต้องอยู่อย่าง ผ่อนคลายต้องอยู่อย่างอิสระ นะก็คือสุดต้องลงถึงจุดหมายปลายทางแล้วก็ต้องลงที่ความว่าง แต่ถ้าเราไม่ลงที่ความว่างแล้วมันอึดอัดมันรำคาญมันเครียดมันทุกข์มันร้องไห้มันเสียใจมัน กุ้มกังวล แต่ถ้าเราลงที่ความว่างแล้วมันไม่เครียดไม่กังวลไม่กุ้มไม่วิตกนะเราจะผ่อนคลายและมีความสุขเยือกเย็น ฉะนั้นทุกคนนะลงที่ความว่างกันทุกๆคนนะ จะได้เกิดประโยชน์สุขทรัพย์นิพพานจะได้ ผ่อนคลายมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่นตื่นและเบิกบานจิตใจก็สงบนะอารมณ์ก็จะดีความรู้สึกก็จะผ่อนคลายนะทุกคนจะได้สติได้ปัญญาเกิดความสว่างในชีวิต คิดทำสิ่งใดก็ไม่ติดขัดข้องคากันทุกคนนะ ก็จะไม่เสียสมาธิและไม่ขาดสตินะก็จะใจเย็นใจไม่ร้อนนะ ฉะนั้นทุกคน ให้ลงที่ความว่างกันดีๆกันทุกคนนะ สุขขังเสติ
ลำดับที่15ผู้ถอน